ก็คือพูดง่ายๆลูกค้าก้าวขาเข้ามาหนึ่งท่านเป็นบุฟเฟ่ตีเป็นรายหัวก้าวขาเข้ามาหนึ่งท่านนี่คือขาดทุนไปละ ต่อให้ลูกค้าวางใส่ถาดไว้โดยที่ลูกค้ายังไม่คีบเราก็ไม่รู้ว่าคีบหรือยังไม่คีบหรือลูกค้าอาจจะไปโดนแล้วนิดนึงเพราะฉะนั้นเราไม่เก็บเราทิ้งทั้งหมด ค่ะตอนนี้ที่ดูแลอยู่ก็จะมีร้านฮิโนเดะบุฟเฟ่ปิ้งย่างเนี่ยแหละค่ะนะคะร้านจะจะเป็นร้านบุฟเฟ่หัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทรวมทุกอย่างก็จะมีกุ้งแม่น้ำไข่ปลาหมึกที่เป็น signature ของทางร้านเบคอนสามชั้นของเรามีมีหลากหลายมีทั้งเนื้อหมักหมูหมักไก่หมักตัวเนื้อกับหมูแล้วก็ไก่ของที่ร้านเราจะหมักเองทำเอง น้ำจิ้มของเราจะมีอยู่สามตัวตัวแรกจะเป็นตัวซีฟู้ดตัวที่สองจะเป็นตัวซุกี้ซุกี้ของเราจะเป็นกวางตุ้งผสมแต้จิ๋วตัวน้ำจิ้มของเราตัวซุกี้ของเราจะเข้มข้นและอีกหนึ่งตัวคือตัว spicy มิโซะจะทำจากมิโซะผสมกับอาโคสุจังตัวนี้รสชาติจะเข้มข้นมากส่วนมากที่ที่ได้ผลตอบรับมาลูกค้าจะชอบตัว spicy มิโซะมากๆ ตอนตอนที่เริ่มเข้ามาก็คือเริ่มจากการเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมาเรื่อยๆจนเป็นกัปตันร้านเป็นผู้ช่วยผู้จัดการแล้วก็เป็นผู้จัดการแล้วก็มาอยู่ในทีมของทีมบริหาร ซึ่งแต่ก่อนผู้บริหารสูงสุดไม่ไม่เคยมาพูดเลยนะว่าเออเดือนนี้ขาดทุนไปเท่าไหร่อะไรยังไงจนจนเราก้าวเข้าไปอยู่ในในส่วนของทีมบริหารเราถึงได้รู้ว่าโหเดือนนึงนี่ขาดทุนนี่หลักแสนพูดตรงๆเคยเจอวันหนึ่งสักสี่ห้าโต๊ะก็มีก็พยายามยื้อมาเรื่อยๆกลัวเด็กคนนู้นจะจะตกงานกลัวจะไม่มีงานทำก็ยื้อไว้แต่ตัวเองเจ็บทุกเดือน คือการทำร้านอาหารเนี่ยมันจะมีต้นทุนต้นทุนของอาหารด้วยต้นทุนอาหารนี่ควรจะไม่เกินหกสิบหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตอนนั้นที่ทำต้นทุนอาหารปาเข้าไปร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็คือพูดง่ายๆลูกค้าก้าวขาเข้ามาหนึ่งท่านเป็นบุฟเฟ่ตีเป็นรายหัวก้าวขาเข้ามาหนึ่งท่านนี่คือขาดทุนไปละแต่มาขาดทุนเท่าไหร่มาลุ้นกันกำไรยังไม่มีพูดตรงๆได้แค่ยื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ มันมันยากทุกจุดหนึ่งเลยทำยังไงให้ให้ตอบโจทย์ลูกค้าของเราอะใช้วัตถุดิบที่ดีมากเราตั้งราคาไว้ที่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทถ้าเราลดลดวัตถุดิบลงใช้ใช้วัตถุดิบที่ต่ำพวกพวกทานบุฟเฟ่เนี่ยเขาเขาจะรู้อยู่แล้วว่าว่าคุณใช้ของดีไม่ดีคุณกินครั้งเดียวคุณรู้แน่นอนเหมือนอย่างเราไปไปเจอของผักเหี่ยวเน่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยของอาหารทะเลไม่สดเราเราจะรู้โดยปริยายเราก็ต้องใช้ของที่ดีมาโดยตลอดโดยที่ไม่ลดคุณภาพลงอย่างยกตัวอย่างของที่เราใช้อะตัวหมูสไลด์เราใช้ของเบทาโกส่วนตัวเนื้อเราก็ใช้เนื้อนำเข้าจากออสเตรเลียเลย คือหนึ่งเลยถ้า à la carte อะสามารถควบคุมต้นทุนได้ควบคุมได้ดีกว่าร้านบุฟเฟ่บุฟเฟ่สามารถควบคุมต้นทุนได้ไหมควบคุมได้แต่ก็ไม่ได้ดีเท่ากับ à la carte à la carte คือลูกค้ามาสั่งปุ๊บเราก็ผัดทำไปใส่ไปตามตามมาตรฐานที่เราทำไว้แต่บุฟเฟ่เนี่ยลูกค้าก้าวขาเข้ามาเนี่ยใจหนึ่งอะเราเราต้องยอมรับถึงความขาดทุนอยู่แล้วแต่ถ้าเราขาดทุนในในทุกๆวันร้านมันก็จะไปไม่ไหว บางทีอ่ะเราบริการเราเห็นลูกค้าที่ทานไม่หมดมีนะเจอณตอนนี้การทำร้านอาหารอยู่ก็เจอแต่พอเราเราไปดูปล่อยมันเถอะนิดเดียวแต่ไอ้คำว่านิดเดียวอ่ะถ้าหลายโต๊ะรวมกันอ่ะมันก็เป็นหนึ่งโลสองโลสามโลสี่โลขึ้นไปมันก็เป็นต้นทุนของเราต้องทิ้งเลยเราไม่สามารถเอากลับไปไปไปใส่ไปขายได้ต่อไปเอามาให้ลูกค้าท่านตัดไปได้ต่อต่อให้ลูกค้าวางใส่ถาดไว้โดยที่ลูกค้ายังไม่คีบเราก็ไม่รู้ว่าคีบหรือยังไม่คีบหรือลูกค้าอาจจะไปโดนแล้วนิดนึงนิดนึงเนี่ยมันก็ทำให้ลูกค้ามีผลกระทบต่อสุขภาพของลูกค้าได้เพราะฉะนั้นเราไม่เก็บเราทิ้งทั้งหมดแต่ว่ากฎของทางร้านก็มีนะคะแบบว่าลูกค้าทานเหลือปรับขีดละห้าสิบบาทเราก็มีมีติดไว้ตามโต๊ะทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีอ่ะเราเราไปเจอมันเหลือเราก็เนาะลูกค้าก็มาทานของเราแล้วบางทีเราก็ไม่อยากปรับแต่ก็ขอขอความร่วมมือลูกค้าให้ทยอยเอามาเราเป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะคุณก้าวขามาทานบุฟเฟ่ต์คุณสั่งคำว่าบุฟเฟ่ต์คือคุณสั่งได้ตลอดไม่อั้นแต่คุณสั่งมาแล้วคุณก็ต้องทานให้หมด มีโปรโมชั่นเป็นช่วงๆ อย่างเช่นเราก็จะมีโปรโมชั่นกุ้งแม่น้ำเข้ามาใช่ค่ะมันก็จะมีบางบางเดือนก็จะเป็นไข่ปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราลองเอาเข้ามาก่อนถ้าผลตอบรับดีเราก็ไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆอย่างอย่างไข่ปลาหมึกเนี่ยเราลองเอามาตอนช่วงเปิดร้านแล้วผลตอบรับมันดีเพราะเราใช้ไข่ปลาหมึกที่ดีมากอย่างถ้าเราเอากุ้งแม่น้ำเข้ามารอบนี้แล้วถ้ามันผลตอบรับดีเราก็มีต่อไปเรื่อยๆ มีแต่มีแต่ให้กำลังใจกันไม่มีไม่มีคำพูดว่าเดี๋ยวไม่ทำต่อละเออลองดูสิ้นเดือนนี้ถ้ายอดไม่ได้คือปิดแม่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่มีแน่นอนมีแต่อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ค่อยสู้ใหม่เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีลูกค้ามา ต้องสู้นะคะไม่ไม่ว่าจะจะเจอวิกฤตอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรายึดมั่นในตัวเองเราสู้นะคะไม่ย่อท้อยังไงก็มันต้องมีวันหนึ่งอะต้องประสบความสำเร็จเหมือนกับชื่อร้านเราชื่อฮิโนเดะคือพระอาทิตย์รุ่งแจ้งมันมืดมนมานะคะสุดท้ายแล้วมันก็ต้องขึ้นเหมือนชีวิตคนเราถ้าเจออะไรมาก็แล้วแต่พอถ้าเราขยันอดทนสุดท้ายแล้วมันก็จะขึ้นมาแน่นอนมันจะดีแน่ๆ ร้านฮิโนเดะบุฟเฟ่ปิ้งย่างชาบูสามารถเข้ามาได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะร้านจะเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์ร้านจะเปิดช่วงสี่โมงเย็นยันห้าทุ่มส่วนเสาร์อาทิตย์ร้านจะเปิดช่วงเที่ยงยันห้าทุ่มร้านจะอยู่หลังร้านเหล้าเจริญกรุงบาร์โรจนะประตูบีถ้าลูกค้ามาจากในเมืองให้ลูกค้ายูเทิร์นรถก่อนถึงแยกโรจนะประตูบีจะมีสองยูเทิร์นให้ยูเทิร์นรถที่ติดกับไฟแดงโรจนะประตูบีนะคะร้านจะอยู่หลังร้านเหล้าเจริญกรุงบาร์ยูเทิร์นปุ๊บชิดซ้ายได้เลยส่วนถ้าลูกค้ามาจากทางอุทัยวังน้อยให้เลยโรจนะประตูบีมาและชิดซ้ายร้านจะอยู่หลังร้านเหล้าเจริญกรุงบาร์ลูกค้าเลี้ยวมาหลังร้านเหล้าร้านเรามีอยู่ร้านเดียวเลยเด่นๆเลยค่ะ